โอเค
เมื่อคืนเนี่ยนะ อัดคลิปไป ช็อตหนึ่ง แหมพอสวดมนต์ได้อารมณ์จังเลยเมื่อคืนนี้นานมากสวดจนตัวนึกว่าตัวเองหลับแล้วแหละ ไอ้ลูกชายอยู่ข้างๆมันบอกพ่อวันนี้ทำอะไรอ่ะ ทำไมพ่อนั่งสมาธินานอย่างเออบางครั้ง ไอ้การนั่งสมาธิเนี่ยถ้าเกิดมันมีอารมณ์ก็ได้มันก็นานพอสมควรนะ เราเคยนั่งถึงสามสี่ชั่วโมงก็เคยนะ แต่เมื่อคืนนี้บอกอัด คลิปเด็ดไปแล้วมันนึกถึง ครูบาอาจารย์เราลืมตกหล่นไปสององค์ว่ะ องค์หลวงพ่อคร่ำวัดวังหว้าเนี่ย พระครูตตพลวิจิตรเนี่ยท่านก็เป็นพระเก่ง แล้วก็หลวงปู่บุญวัดบ้านนาท่านก็เป็นพระที่ ตปถะแล้วพูดน้อยมากในหลวงพ่อบุญวัดบ้านนาเนี่ย ท่านมีตีพึ่งนะตีพึ่งโอ้ท่านโคตรหวงเลยเราเคยไปนั่งรอเกือบครึ่งวันจะได้อะ เวลาเราไปหาหลวงพ่อบุญเนี่ยถ้าใครไม่มีความอดทนเนี่ยจะไม่ค่อยได้โอกาสได้คุยกับท่านหรอก ท่านจะแกล้งเดินมองดูเชียมเรืองดูแล้วก็แกล้งหยิบผ้าไหมทำเป็นเช็ดโน่นเช็ดนี่บางทีทำเป็นคลองจีวรแล้วค่อยๆแอบดู ท่านเหมือนท่านจะดูความอดทนของคนที่มากราบท่าน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทนได้อะไรได้ท่านหนึ่งก็จะมานั่งคุยมาอะไรถ้าเป็นอาหารเก่ามาก่อนหมอบุญวัดมนา ของท่านนี่ก็ไม่เบานะ แต่ก็แปลก มันไม่มีลูกติดเชียร์คุยเรื่องไม่ไม่เห็นประวัติพ่อบุญหลวงพ่อ มันก็เลยทำให้พระหลวงพ่อบุญกับหลวงพ่อคำไม่ดังเท่าที่ควร มันก็หายหายไปจากความทรงจำไปหมด
อืม ใช่ใช่
เสียดายเหมือนกันนะ พระเก่งๆที่ระยองเนี่ย อย่างหลวงพ่อหินเนี่ยก็มีมีคนเขียนเราก็เราก็เขียนเท่าที่บางครั้งเราก็อยากเขียนนะเพราะว่า เขียนมาจากความเพราะเราก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้คนแก่เล่ามาเยอะ แต่ปีนี้เจ็ดสิบแล้วก็ตั้งใจว่าจะพูดให้มันหมดเปลือกไปเลย เวลาไหนเป็นเรื่องจริงก็จะพูดให้ให้หมดเนี่ย ให้วางก็วางไม่วางก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเรื่อง ขำๆสนุกสนุก ในเมืองระยองที่เราเสียดายมากเลยนะ เพราะมันไม่มีใครสืบไอ้พวกไอ้วิชาการเกี่ยวกับพระเอกอิที่ดัง ส่วนมากมันก็จะ มันจำเป็นจะต้องไปเล่นพระอื่นที่อื่นเลยเอาระยองอย่างเดียวจบ
ใช่
มีหลายองค์ด้วยที่เก่งหลวงปู่ทิมของเราก็มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้สาเหตุที่หลวงปู่ทิมดังขึ้นมาก็เกิดจากการที่เราและ คุณชินพรก็ใส่ใจช่วยเขียนช่วยกันอะไร เราก็เอาประวัติที่เรา เห็นท่านมาตอนที่ เราเป็นเด็กวัดอยู่เอามาเขียนมาให้คนรู้รับรู้ แล้วเอามาอยู่กับท่าน วัตถุมงคลท่านที่ท่านเสกมันก็ดีมันก็เลยทำให้ท่านเป็นที่รู้จักคนทั่วไป
ครับ
แต่ทุกคนก็อย่าประมาทนะครับบอกจริง คนเราเนี่ยมันถึงที่มันตายอยู่แล้วล่ะ อย่างนี้คนแม่งก็ล้นโลกหมดดีวะ บางคนเด็กมันมันเหมือนกับเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นนะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็ให้เป็นบ้าหามใครมาพูดถึงพ่อไม่ดีแม่งท้าชกท้าตีเลย
อืม
แต่ทีนี้มาว่าแผนเราเนี่ยรอยมุ่งรอยมีดเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวนี้แก่แล้ว แม่งมันเตะกูกูก็วิ่งไม่ทันแล้วไอ้ห่า ถึงบอกที่ได้ที่ได้
หลวงปู่คร่ำนี่เก่งพัดโบกใช่ไหม
หลวงปู่ท่านเนี่ยท่านเรียนจากเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทอง
อืม
หลวงพ่อโตสมัยก่อนเนี่ย ท่านจะมาอันดับหนึ่ง
ครับ
พระครูนิวาสธรรมสารถ้าเราจำไม่ผิดนะ บางทีถ้าผิดพลาดอะไรมั่งแล้วก็ผู้รู้ก็ช่วยตอบหน่อยเหมือนกันคนแก่จำได้ขนาดนี้ก็บุญตายหาแล้ว
ใช่
แล้วก็ หลวงพ่อคำเนี่ยมีศิษย์เอกแล้วมีหลวงพ่อลวน หลวงพ่อโตนี่มีลูกศิษย์เยอะมากหลวงพ่อลวน หลวงพ่อค่ำ หลวงพ่อบุญนี่น่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโตหลายเดียวกันนะหลวงพ่อ วัดวัดแหลมบุญอีกหลวงพ่อตะวัดวัดแหลมบุญนี่คือเก่งสุดเหมือนกัน
ครับ
อย่างอาจารย์ขวนวัด วัดอะไรอะไรทองทองแต่เทียนทองก็มี เราคิดว่าหลายเดียวกับหลวงพ่อโตหมดแหละ
ครับ
อาหารขึ้นมากเลยสมัยนั้นเนี่ยดังกว่าหลวงปู่ทิมอีก
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเรายังเคยไปกราบท่านเลย โอ้ท่านทำน้ำมนต์นานมากพร้อมเห็นกระดูกเลย
ครับ
แล้วท่านตอนนั้นยังเด็กอยู่รน ไปกับคนขายขนมชื่อนายเงี้ยนตอนนี้ตายไปหมดแล้ว แต่เราก็ไปสมัยนั้น ขับรถจิ๊บไป
อืม
พอออกจากวัดแม่งเนี่ยรถชนข้างทางเลยโอ้โหรวยแล้วสิ กลับไปย้อนไปถามพ่อพ่อหัวเราะใหญ่แล้วก็ไปขอพระท่าน ท่านให้กูไปหยิบพระในห้องมันเป็นเหมือนกับอยู่เป็นถุงจีนอ่ะถุงคนถุงจีนที่มีถุงรูดอ่ะโอ้โหกิ่งบาเลย
ครับ
อันนี้กูก็ไม่รู้ว่าพระมันดังไงหยิบมาองค์เดียวกลายเป็นหน้ายักษ์ไอ้ห่ารู้ที่รอบมาตะกรรมก็ดีอ่ะ
อ๋อ
เสียดายเหมือนกัน เพราะโตเก่งของท่านก็เล่นหลักแหลนนั่นตอนนี้
ครับ
ท่านทำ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 หลายอย่างหยิบหลังให้ใจ เมื่อก่อนนี้ไปกราบอาจารย์หลวนเนี่ยวัดบุญนาค ในห้องแกจะมีห้องปลุกเสกแกยกมาให้ดูเลยถูกเป็นเป็นสังฆจายเนื้อ เนื้อปูให้ให้เนื้อดินเผาอ่ะเยอะมากเต็มเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีสังฆจายแบบเนื้อสำริดสำริดนี่เล่นแพงและหลักแหลนนะแต่เราอย่าไปพูดถึงเรื่องราคาเลยมันทำให้ทุกคนไม่เกิดความโลภเปล่าเอาเรื่อง ความดีของท่านอาจารย์หลวนนี่มีหลายจิต แข็งแกร่งมาก
ครับ
อาจารย์ติดวัด ช้างชนนี่ก็โอเคเหมือนกันแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าท่านเสียไปหรือยังเพราะไม่ได้เจอมานานแล้ว
อ๋อ
สมเด็จท่านนี่โอ้โห เรื่องผู้หญิงนี่อย่าให้เห็นเลย อาจารย์ตรง วัดเพตาก็เก่ง หลวงพ่อรวยนี่ก็เก่งโอ้เก่งหมดอะถ้าวัดระยองนี่ไม่ต้องหาไหนแล้วแค่หาระยองให้หมดมันก็รวยแล้ว
อ๋อ
บอกตรง
พ่อมีหมดวะ
ถ้าจะให้ทำกูทำหนังสือได้เล่มหนึ่งพอดีเลยตอนนี้เก็บอยู่ แต่มันจะหาโอกาสเดี๋ยวบางทีอาจจะมีค่อยๆไปถ่ายรูป โตถ่ายรูปแล้วมาทำหนังสือพระระยองดีกว่ารับรองเลยว่าพระพระอุตุไว้พร้อมกูแล้วกันเพราะเก็บไม่ได้ใช้ไม่ได้แตะ
ครับ
อยู่ในธนาคารหมดตอนนี้
อืมทำหนังสือได้เล่มหนึ่ง
ได้หนังสือเล่มเลยแล้วประวัติกูก็คงคิดว่ากูจะ ถ้ามานั่งไล่กูจะอาจจะเขียนได้ดีพอควร เพราะสมองกูตอนนี้มันยังไม่ทึบ มันยังพอรู้เรื่องบางคนก็ถามโอ้โหอาจารย์ พี่ทำไมพี่อายุเจ็ดสิบพี่ยังจำแม่นอย่างในพระองค์นู้นก็มันจำอ่ะ มันชอบอ่ะความชอบมันเป็นเรื่องส่วนตัว คนอายุหกสิบเจ็ดสิบบางทีมันยังหลงหลงลืมลืมพูดไปพูดมาแม่มันยังวนไปวนมา
แต่ถ้าใครยืมเงินก็จำไม่ได้
โอ้แทบใครยืมเงินกูนี่กูจำแม่นโคตรแม่นเลยอ่ะ แต่ถ้ามาขอพระกูนี่กูจำไม่ได้อ่ะ ว่าปากใครกูกูก็จำไม่ได้เงินกูงงไปหมดแล้วมันเยอะเกิน <laughs> นะ วันนี้ก็คุยกันขำๆอย่าไปคิดเยอะนอนคุยแต่เพิ่งตื่นกันเนี่ย <laughs> เมื่อคืนง่วงชิบเป่งเลย คราวนั้นก็โดนลูกชายคนนี้ดูถูกดีแล้ว แม่มี บอลกูก็ชอบในบอลเนี่ยบอลลิเวอร์พูลไอ้แมนยูอ่ะกูเป็น กูเป็นแฟนคลับแมนยูเลยไม่เชื่อมึงถามพี่วันเจ้าของพิพิธภัณฑ์ดูก็ได้กูชอบแมนยูที่ว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
แล้วเป็นไงตื่นมาโดนยิง
แล้วมัน โอ้แล้วมันนั้นมันมาดูถูกเราเว้ยว่ามันคิดว่าเราคงไม่ตื่นที่ไหนได้กูตั้งจิตอธิษฐานเลยขอให้ตื่นมาตื่นมาพัวเดียวฮะแมนแมนยูแม่งถล่มแม่ เฮ้ยใช่ ลิเวอร์พูลไอ้เข้าแมนยูหนึ่งลูกกูแม่งใจหายแวบเลยอ่ะ นึกว่าเล็ดแล้ว แต่ไม่ค่อยชอบเล่นการพนันนะ เพราะเราเป็นคนไม่ชอบเล่นกันมันเหล้าเราก็ไม่กิน เมื่อก่อนนี่เคยไปจีบสาวที่เชียงใหม่เมียคนเนี้ยมีคนที่อยู่บ้านทุกวันเนี้ย แม่พ่อตาเอาไอ้น้ำข้าวไอ้แบบตักตาตักแตนก็เอาว่ามาละมาละต้องกินหน่อยต้องกินหน่อยอู้มากินหน่อยม้วนม้วนลำลำ มารอเขาหมดเลยแม่งหลับไปลองจีบไปเลย เออ เมาชีพหายไอ้นั้นเข็ดจนเยี่ยแตกเลยอะ เลยไม่ได้จีบแฟนเลยแฟนคนเนี้ยคนเก่านะไม่อย่าไปคิดเยอะ อืม
เดี๋ยวคิดเยอะ
เออตอนนี้อายุหกหกแกละเอียดหกเอียดอ้วนเอียดสิบ ยังอยู่ ยั่งยืนมาช่วงทุกวันเนี้ย ถามว่าทะเลาะกันมันก็มีมั่งนี่ตกวันมันจะกัดกันในปากกูเลยหาภาษาอะไรคนอื่นไม่กัด ใช่ไหม
ครับ
มันถึงบอกว่าเดี๋ยวคนเราเนี่ย เดี๋ยวเขาไว้คลิปหน้ากูจะขอลูกหลานพูดภาษาระยองดีกว่านะ ภาษาไทยเนี่ยแม่บางทีกูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอาภาษาระยองเนี่ยภาษาบ้านกูเนี่ยดีละ อาจจะพูดกูมึงกูมึงมันก็น่ารักดีนะดูอย่างพ่อครูดิ คนไปหาท่านท่านบอกเอาพ่อ อย่าไปพูดกูพ่อกูจะพูดอย่างเงี้ย กูชอบกูอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมใช่ พูดภาษาโคราช
เออในตาบ้านๆเนี่ยเราอย่าไปทำเป็นผู้ดีละแหลกขาด ทำเป็นแต่งตัวดีแต่เงินในกระเป๋าไม่มีสักบาทมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอาแม่โลมันเงินมีเยอะๆรับรองผู้หญิงตามมายิ่งกว่าสาริกาอย่างเคยดูอ่ะมึงเชื่อกูอ่ะ เพราะ
แบงค์เทาดีกว่าสาลิกาอีกอะ
ใช่อูทดลองมาแล้ว ให้มือป้ายเป็นบทระดับบางทีมันยังไม่ตามเลยเพื่อโดนตบหน้าอีก อันนั้นมันต้องแล้วแต่บุตรเพศสันนิอารวาสด้วย
บุพเพอาละวาด
คนไหนมันมีบุตรเพมาแต่ชาติปางก่อนเคยทำบุญมาด้วยกันมากัน พอเจอชาตินี้ก็จีบตบพระเนตรมาเอาใช้ฐานนิดหน่อยมันก็รักพูดดีคนเรามันพูดดีนะ
อืม
ไปด่าเขาบ่อยๆแม่งเขาก็เขาก็ทืบเอาเหมือนกันนะ
ใช่
ในยุคนี้กูดูตื่นมาทีไรกูดูโทรทัศน์ทีกูใจหายทุกทีเลยมีแต่เรื่องเตะกันมั่งฆ่ากันมั่งอะไร ความจริงโทรทัศน์หรือสารพวกนี้มันไม่น่าจะเอาลงพวกนี้ทำให้เด็กมันเกิดความ ความอะไรความก้าวร้าวอ่ะ น่าจะคุยเรื่องธรรมะถ้ากูเป็นรัฐมนตรีนะ ยุยุไอ้อะไรเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยกูยาวเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันพระวันโกนวันพระเลย
อืม
ให้มันเออรับ พระพุทธเจ้าท่านสอนมาดี แต่เราไม่ไปบัติตามมันก็ลำบากกัน
ใช่
เอาวันวันเราใครจะว่าไงไม่รู้เสาร์อาทิตย์เนี่ยถือเป็นวันโกนวันพระไปเลย ว่ามันก็หยุด
ใช่
ใช่ไหม อย่าไปตามฝรั่งเขา ตามฝรั่งแล้วมันชิบหายมาเยอะแล้ว
แต่ฝรั่งกลับมาหาพระพุทธศาสนานะ
ใช่อย่างเดียวฝรั่งเดี๋ยวนี้เขากลับมา มาศึกษาเรื่องพุทธศาสนาเพราะว่า เขาทดสอบแล้วมันเป็นจริงไอ้การนั่งสมาธิจะทำให้สมองมันโล่ง แต่ทุกคนทุกคนต้องอดทนเนี่ย บางคนมันหาว่าเราบ้ายุบหนอพองหนอไม่พูดทำไมยุบหนอหนอดับตาอะไรเมื่อก่อนเนี่ยฝรั่งก็เคยถูกถูกถูกแต่ตอนหลังเขาไปทำแล้วมันได้ผลเขาก็เลยมาหันมาดูเรื่องศาสนาเป็นเป็นจริงจัง
ใช่
คนไทยเราแปลกนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาเนี่ยผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาเข้าวัดโอ้โห นุ่งลั่นเห็นสะโพกเห็นหอยเลย โอ้ตาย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 แต่พม่านี่นะเราเคยไปมาแล้วโอ้โห
โอ้โหมิดชิดมาก
การเข้าวัดนี่ของพม่านี่ ไม่อยากพูดเลยนะรองเท้าต้องถอด ใส่กระโปรง ซึ่งมาเหนือเข่าไม่ได้ต้องนุ่งกับมาถุงเพราะเราเคยไปมาแล้วเรายังงงเลยว่าทำไม คนไทยนี่แม่
ใช่
ชอบโป๊โป๊โป๊มีโป๊โป๊ในห้องอย่ามีโป๊โป๊ให้พระเห็นแมงพระดึกไปเยอะแล้ว
ถึงโดนข่มขืนกันเนี่ย
เออปล่อยไปอันนั้นเป็นเรื่องของกรรม เอาจบ